เจ้ากันอีกคลิปครับ เจ้ากันอีกคลิป ขึ้นหลังเสือแล้วโอ้โหนี่เราเขาเรียกว่าขึ้นหลังเสือไอ้ยะ ดูกันอีกคลิปครับกับพี่เดียวนะครับ นี่ โอ้ เย็นมาเครื่องร้อนนะครับโอ้โห นี่เย็นมาเครื่องร้อนนะครับ ขึ้นชานแล้วครับเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ เอางานซ่อมคันนี่แหละ หลังจากที่ตากไว้นานแล้วนะครับได้เวลาตักขึ้นแล้วเนี่ยเหยียบบดอัดชานชั้นแรกเสร็จแล้วเนาะ นี่ก็ขึ้นชั้น2นะครับนี่ โลโก้ที่สวย นี่ เดี๋ยวดูกันในสคริปต์นะครับดู อยู่คันเดียวก็ใหญ่ๆหน่อยคันนี้นะครับ พอดูใกล้ๆใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับ นี่พี่เดียวก็ตักด้านบนก่อน ตับ นี่ เดี๋ยวอีกสคริปต์จะขึ้นไปนั่งข้างในคนขับเนาะ ตรงไม่ตรงขึ้นไปนั่งด้วยกันเลย นี่ ตอนนี้ก็อยู่ประจำแล้วไม่ไปไหนเลยครับ เป็นอาทิตย์แล้วสงสัยรัก farm นี้มากนะครับไม่ยอมไปไหนเลยคันนี้นะครับ นี่ นี่ โอ้เครียดเครียดเครียด ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเขียนโม่ ไปแล้วไปแล้วโอ้ เสียงปั๊มหนึ่งสุดยอดเลย เงียน โอ้โห ไปเดินครับเดิน บั้นท้ายสวยๆไฟสวิงสวยๆโอ้โห เนี่ยตัดเสร็จแล้วเนี่ย แต่ชอบตรงที่ว่าเวลาตัดดินขึ้นไปนะเนี่ยพอดีกันเป๊ะเลยนะกับคันเนี่ยนะครับเวลาเขาตัดขึ้นไปเนี่ยนะครับ ไม่มีเหลือไม่มีขาดไม่มีเกินนะครับ เวลาตัดคันและตากเนี่ย นี่ เหมือนไม่ใช่รถน้ำเค็มเลยท่านผู้ชมรถยังแจ่มมันเลย นะครับยังแจ่มอยู่เลยนะครับ ขนาดอยู่อันนี้ก็ตักนี่ครับน้ำเค็มหน้าเนี่ยครับดินเค็มหน้าเนี่ยนะครับ มุมนี้กันบ้าง เดี๋ยว ลูกพี่ เปลี่ยนเพลงแล้ว นี่สวยๆครับนี่ขึ้นฝั่งนั้นเสร็จแล้วนะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูมุมนี้บัดเนี่ย มุมนี้ ตรงจริงไหม นี่ เสียงนี่ เหมือนกับรถไฟกำลังจะมาเนี่ย เวลามันตัก นะสังเกตนะครับเวลาตัก ปั๊มจะร้อง นี่โอ้ ร้องเสียงเนี่ยไพเราะมาก โอ้ สวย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  โอ้ เดี๋ยว skip ครับ skip เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้านในเนาะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งห้อง control นะครับยังไม่นั่งนานแล้วนะครับหลังจากโควิดนะครับกักตัว15วันเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับจะพาขึ้นไปนั่งบนนะครับนั่งห้องคนขับ จะตรงจริงไหมนะครับ วัดกันเป็นเลยนะครับกับพี่เดียว บรรยากาศก็ไหน อ๋อพอดีเลยท่านผู้ชม นะครับนี่ เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ นี่ ลูกพี่ นี่ ไปโน่นแล้วนะครับ เล็งแล้วครับเล็งเป้าแล้ว รู้ไหมครับเดินทำไมเดินแนวกันครับ เดี๋ยวเบี้ยวเดี๋ยวเบี้ยว เดินย่ำแนวก่อน ต้องมาส่องนะครับนี่คือประสบการณ์นะครับของคนขับนะครับ นี่ ไม่ใช่ขุดอย่างเดียวนะขุดต้องถอยมาดูด้วยนะครับนี่ครับประสบการณ์ครับต้องดูนะครับนี่ครับความรู้นะครับอยู่กับพี่เดียวนะครับ ขุดปุ๊บก็มาดูแนวนะครับ วิ่งมาสุดแล้วก็ส่องแนวส่องกลับไปมอง กลับไปว่าตรงไหมนะครับ นี่ก็คือประสบการณ์นะครับ นี่ไปตรงนั้นตรงกันไหมนะครับนี่แล้วก็เดินกลับมานะครับ ดูก่อน ตรงไหมนะครับ เช็คระยะนะครับว่าขุดตรงแนวไหมนะครับ นี่ โอ้ มาเลยครับ ประสบการณ์นะครับ ได้ความรู้จากพี่เดียวอีกแล้วเนี่ยนี่ครับนี่ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยู่บนรถแล้วนะ สวัสดีครับ